สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชัญญาจะมาทำสปาเกตตี้ผัดหมูสับซอสมะเขือเทศนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีมะเขือเทศ ซอสสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้ หมูสับ แล้วก็หอมหัวใหญ่สับนะคะ ตามนี้เลย สูตรใครสูตรมันเนาะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะนะคะ เพื่อต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ10 นาทีนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ต้มจนเส้นนุ่มได้ที่นะคะ เราจะหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นสปาเกตตี้เราจะติดกระทะได้ถ้าเราไม่คนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ใครชอบเส้นแบบไหนก็ต้มแบบนั้นเลย อันนี้เส้นของเราก็เริ่มใกล้จะสุกได้ที่แล้วนะคะ อันนี้เส้นได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่น้ำเย็นนะคะ เพื่อน็อกเส้นให้มันสุกได้ตามที่เราต้องการนะคะเรามาตั้งกระทะกันดีกว่าค่ะ และเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อที่จะผัดเครื่องปรุงต่างๆนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่สับลงไปนะคะ เราจะผัดหอมหัวใหญ่นะคะ ให้สุกใสดีนะคะ ส่งกลิ่นหอม เราจะไม่ผัดจนหอมหัวใหญ่เราไหม้นะคะ ไฟเราอาจจะใช้ไฟปานกลางนะคะไม่ใช้ไฟแรงเกินไป ไม่งั้นหอมหัวใหญ่เราอาจจะไหม้ได้นะคะ ผัดจนหอมหัวใหญ่เราเริ่มสุกดีส่งกลิ่นหอมนะคะ เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หมูสับกันลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปได้เลย แล้วก็ผัดจนหมูสับเราสุกดีนะคะ อันนี้ใครจะใช้เป็นไก่สับหรือว่าเป็นเนื้อสับก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะใส่เป็นแฮมหรือว่าเบคอนแทนก็ได้นะคะ หรือว่าใครอาจจะใส่ไส้กรอกลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ผัดจนเนื้อสุกดีนะคะ อันนี้เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือเทศสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย มะเขือเทศนะคะ เราจะผัดจนมะเขือเทศเราสุกดีนะคะ เปื่อยเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนมะเขือเทศเราสุกนะ อันนี้ส่งกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอสสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใส่แบบนี้อย่างเดียว แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ใครจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ พี่ชัญญาจะใส่ประมาณสักเกือบ5ช้อนนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ถ้าใครชอบข้นก็อาจจะใส่เยอะ ใครไม่ชอบ ข้น ใส่ออริกาโน่ลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดถ้าข้นเกินไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำต้มสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็ใส่ปริมาณกะเอานะคะ ไม่ข้นจนเกินไปและก็ไม่เหลวจนเกินไป ไม่งั้นนะคะ น้ำซอสสปาเกตตี้เราอาจจะจืดได้นะคะ เราโตะรอให้เดือดนะคะ เราก็ตักใส่เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ เพื่อนๆหอมมากเลยค่ะ ใครยังคิดเมนูไม่ออกนะคะ พี่ชัญญาแนะนำนะคะ สปาเกตตี้ผัดซอสมะเขือเทศหมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ อันนี้เราจะตักใส่ให้พี่ชัญญาแล้วก็แฟนนะคะ แฟนจะไม่กินผักชีนะคะ พี่ชัญญาชอบนะคะ พี่ชัญญาก็จะโรยผักชีด้วย ของแฟนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะเขากินเยอะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะเพื่อนๆ มาชิมดูอร่อยไหมอร่อยมากเลยค่ะ ถ้ายังไงพี่ชัญญาฝากกดติดตามนะคะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะชีวิตต่างแดน EP 14 นี้นะคะ ผัดสปาเกตตี้นะคะ ซอสมะเขือเทศ หมูสับนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ ขอตัวกินอาหารก่อน บ๊ายบาย